ถ้าเกิดเป็นวงการมวยเนี่ยหรือวงการคิกบ็อกซิ่งเนี่ย เพชรพนมรุ้งเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าการที่คุณมีส่วนสูงไม่เยอะ อาจจะถึงขั้นแบบเตี้ยเลยด้วยซ้ำเนี่ย ไม่เกี่ยวสามารถเป็นแชมป์ได้แล้วก็คนสูงๆก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ด้วยแต่ด้วยการที่มองแค่ skill การต่อสู้ณตอนนั้นน่ะคือมิเกลมันสดมากเลยอะโผล่มาในไทยเหมือนกันไปรายการไหนก็ชนะ ไปไทยไฟท์ก็ จัดการปตทร่วงเลย ไป ONE Championship ก็แน่นอนสอยโค้ชนายคือคนคนนี้เก่งมากและพอออกจาก ONE ก็ไปได้แชมป์ที่อื่นอีก จนกระทั่ง Glory กับ Rise ผนึกกำลังและมิเกล ชนะไปเรื่อยๆ จัดการพวกแชมเปี้ยนไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับเพชรพนมรุ้งที่จัดการพวกแชมเปี้ยนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ชิงชนะเลิศสองคนนี้ชนกันเนี่ยโคตรน่าตื่นเต้นเลยถ้าเราดูเฉพาะไฮไลท์เนี่ยดูเหมือนเพชรพนมรุ้งจะดูดีนะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูแบบคลิปเต็มแล้วก็ดูอย่างละเอียดอะว่าอาวุธเข้าเป้าหรือเปล่าคู่นี้ไม่ได้ห่างกัน สูสีกันและผลคะแนนที่ออกมาก็เป็นตามนั้นก็คือกรรมการให้มิเกลหนึ่งเสียงเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ให้เพชรพนมรุ้งหนึ่งเสียงเป็นฝ่ายชนะ ตัดสินด้วยเสียงที่สามคะแนนไม่เอกฉันท์และสุดท้ายเป็นเพชรพนมรุ้งที่เฉือนชนะไป